เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทยบายจีสไตล์ประจำวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเอาเช้าวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้ เอาละยังไงด่วนเลยนะเมื่อทีมชาติไทยของยุคอิชิอินะฮะงานเข้าซะแล้วต้องหากองหน้าใหม่อย่างเร่งด่วนในเวลานี้เมื่อทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การคุมทีมของมาสดาอิชิอิเจอปัญหาใหญ่หลังแพทริกกุนสตาฟสันกองหน้าตัวหลักของทีมนะฮะได้รับอาการบาดเจ็บจนเล่นต่อไม่ไหวในเกมที่ไทยลีกระหว่าง บี จี ปทุมพบกับทางด้านของอุทัยธานี เอฟ ซี โดยกุนสตาฟสันเนี่ยลงสนามไปเพียงแค่ ห้า นาทีก่อนได้รับอาการบาดเจ็บที่บริเวณหัวเข่า ซึ่งก็มีการรายงานข่าวนะว่าอาการน่าเป็นห่วงอาจส่งผลต่อโอกาสในการลงเล่นทีมชาติไทยในเกมนัดสำคัญที่กำลังจะมาถึงในครั้งนี้ก็เป็นได้โดยกองหน้าในวัย ยี่สิบสาม ปีทำผลงานยอดเยี่ยมในนามทีมชาติไทยโดยยิงไปแล้วมากถึง แปด ประตูจากทั้งหมด สิบเอ็ด นัดกลายเป็นกำลังหลักของอิชิอิในแนวรุกไปแล้วซึ่งหากการขาดหายไปของแพทริกกุนสตาฟสันจะส่งผลกระทบต่อทีมชาติไทยอย่างมากในครั้งนี้อย่างแน่นอนครับขณะนี้ยังคงไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับเวลาพักฟื้นและต้องรอผลตรวจจากทีมแพทย์เพื่อประเมินอาการกันต่อไปโดยสถานการณ์ดังกล่าวนี้ทำให้ทีมชาติไทยอาจต้องเร่งหากองหน้าตัวใหม่เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนจะเข้าสู่การแข่งขันสำคัญที่รออยู่คือศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกที่ต้องบุกไปเยือนเติร์กเมนิสถานต่อไปในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะโอ้โหเป็นว่างานนี้ถือว่าเป็นข่าวร้ายนะฮะไม่ค่อยดีเลยเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงซิโก้โพสต์วินาทีระทึกแทบช็อกเหมือนกันเจอแผ่นดินไหวครั้งแรกในชีวิตเมื่องานนี้โค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะฮะเจอแผ่นดินไหวครั้งแรกในชีวิตก็งงเหมือนกันนะเมื่อซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกุนซือทีมชาติไทยโพสต์ช็อตวินาทีสุดระทึกหลังเผชิญหน้ากับเหตุการณ์แผ่นดินไหวเป็นครั้งแรกในชีวิตพร้อมเผยวินาทีที่โคมไฟที่บ้านสั่นซึ่งภรรยาคุณเปิ้ลอาสราภาเสนาเมืองส่งมาให้จากบ้านของตนเองโดยซิโก้เปิดเผยว่าขณะเกิดเหตุเขานั้นอยู่บนตึกสูง สิบหก ชั้นและรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนได้อย่างชัดเจนจนแทบช็อกเหมือนกันโดยเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความบอกว่าบันทึกแผ่นดินไหวเขย่ากรุงเทพครั้งแรกชีวิตที่เจอนี่คือภาพที่บ้านที่เปิ้ลส่งมาให้ส่วนเรานั้นอยู่บนตึก สิบหก ชั้นแทบช็อกเหมือนกันขอให้ทุกคนปลอดภัยในครั้งนี้ด้วยนะครับอ่าแต่ผมเป็นว่างานนี้โค้ชซิโก้นะฮะก็บอกว่ายังไม่เคยเจอเหมือนกันเจอแบบนี้ก็ต้องมีสติไว้ก่อนแล้วก็หาทางหนีทีไล่เอาไว้ดีๆด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอารันยังไงอีกหนึ่งสโมสรเลสเตอร์ซิตี้โพสต์ข้อความส่งกำลังใจถึงประเทศไทยเหตุการณ์แผ่นดินไหวสุดระทึกโดยกันนี้สโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมโพสต์ข้อความส่งกำลังใจให้กับประเทศไทยถึงเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ซึ่งเลสเตอร์ซิตี้สโมสรชั้นนำแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษร่วมแสดงความห่วงใยต่อเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ประเทศไทยโดยเหตุการณ์แผ่นดินไหวมีแรงสั่นสะเทือนนะฮะขนาดมากถึง แปดจุดสอง มีศูนย์กลางอยู่ที่ประเทศเมียนมาซึ่งผลกระทบถึงประเทศไทยและมีเหตุการณ์อาคารถล่มในบางพื้นที่โดยเลสเตอร์ซิตี้ทีมชั้นนำแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้โพสต์ข้อความถึงเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในประเทศไทยในครั้งนี้ระบุข้อความบอกว่าสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้เองนั้นขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตและก็ขอแสดงความห่วงใยกับทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวในประเทศไทยและก็ประเทศเมียนมาในวันนี้โดยสโมสรขออยู่เคียงข้างร่วมกันก้าวข้ามในวันที่ยากลำบากในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะโดยข้อความดังกล่าวได้รับความสนใจจากแฟนบอลทั่วทั้งโลกนะฮะโดยเฉพาะแฟนบอลชาวไทยที่ต่างเข้ามาขอบคุณสโมสรที่แสดงความห่วงใยต่อเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับทางเราก็ขอขอบคุณนะฮะทางสโมสรเลสเตอร์ซิตี้กับคุณอายวัฒน์ศรีวัฒนประภาคนนี้ด้วยนะครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงภูมิรพีชี้รับแข้งกับญี่ปุ่นจะช่วยช้างศึกยูสิบเจ็ดปีให้พร้อมก่อนจะลุยศึกชิงแชมป์เอเชียในครั้งนี้โดยทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกินเจ็ดปีซ้อมครั้งสุดท้ายเตรียมอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่น ยูสิบเจ็ดปีก่อนจะลุยศึกชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีช่วงเย็นวันนี้ซึ่งทีมชาติไทย ยูสิบเจ็ด ปีลงฝึกซ้อมต่อเนื่องที่ซาอุดิอาระเบียเพื่อเตรียมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียณการฝึกซ้อมครั้งนี้เน้นไปที่การลงแท็กติกที่จะใช้ทดสอบสำหรับการอุ่นเครื่องกับทางด้านของฝั่งญี่ปุ่นนะฮะโดยซึ่งการอุ่นเครื่องเกมนี้จะเป็นการทดสอบทีมเป็นหลักซะมากกว่าในครั้งนี้โดยทางด้านของภูมิรพีสิริบุญญากุลผู้รักษาประตูช้างศึก ยูสิบเจ็ด ปีได้เปิดเผยบอกว่าเกมอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นนั้นผมคิดว่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีของตัวผมเองและก็เพื่อนๆทุกคนเพราะว่าได้เจอกับทีมระดับท็อปของเอเชียถือว่าโชคดีมากที่ได้อุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นในครั้งนี้สำหรับญี่ปุ่นชุดนี้ก็มีเพื่อนผมในทีมชาติญี่ปุ่นอย่างโยชิดะมินาโตะก็มีคุณภาพอยู่เช่นเดียวกับคนอื่นๆในทีมชาติญี่ปุ่นผมคิดว่าการเจอกับญี่ปุ่นนั้นน่าจะช่วยจำลองในการเจอกับทั้งสามทีมได้เลยเพราะเขาคือเบอร์หนึ่งของเอเชียถ้าอุ่นเครื่องแล้วมีผลงานที่ดีก็น่าจะทำให้ทีมมั่นใจในการลงแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ในครั้งนี้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่ต้องโฟกัสก็ควรจะเป็นที่ตัวเองซะมากกว่าครับเพราะญี่ปุ่นก็แข็งแกร่งพอสมควรเรานั้นควรเล่นตามแท็กติกของเราให้ได้มากที่สุดฝากแฟนบอลเชียร์ทีมชาติไทย ยูสิบเจ็ด ปีเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากันด้วยนะครับเราจะเริ่มแข่งขันในวันที่สามเมษายนนี้สำหรับทีมชาติไทย ยูสิบเจ็ด ปีเองนั้นจะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่น ยูสิบเจ็ด ปี หนึ่งนัดพร้อมกับคัดเลือกให้เหลือ ยี่สิบสาม คนทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีรอบสุดท้าย เอ เอฟ ซี ยู สิบเจ็ด ปีอาเซียนคัพซาอุดิอาระเบีย สองพันยี่สิบห้า ในครั้งนี้เพิ่มเติมกันต่อไป โดยโปรแกรมการแข่งขันของฟุตบอลชายทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี ในรายการ เอ เอฟ ซี ยู สิบเจ็ด ปีอาเซียนคัพซาอุดิอาระเบีย สองพันยี่สิบห้า ที่ซาอุดิอาระเบียระหว่างวันที่ สาม ถึง ยี่สิบ เมษายน มีดังต่อไปนี้ matchday ที่ หนึ่ง อุซเบกิสถานพบไทยวันที่ สาม เมษายน เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย ณ โอคัสสเตเดียม ถ่ายทอดสดทางช่องทีสปอร์ต และก็ Facebook YouTube ช้างศึก matchday ที่ สอง ไทยพบกับซาอุดิอาระเบียนะฮะ ในคืนวันที่ เจ็ด เมษายน เวลาเที่ยงคืน สิบห้า นาทีตามเวลาของประเทศไทย ณ สนามคิงฟาฮัดสปอร์ตซิตี้สเตเดียม ถ่ายทอดสดทางช่องทีสปอร์ต และก็ Facebook YouTube ช้างศึก matchday ที่ สาม ไทยพบกับจีนในคืนวันที่ สิบ เมษายน เวลาเที่ยงคืน สิบห้า นาทีตามเวลาของประเทศไทย ณ โอคาสเตเดียม ถ่ายทอดสดทางช่องทีสปอร์ต และก็ Facebook YouTube ช้างศึก สุดท้ายการแข่งขันฟุตบอลรายการนี้จะคัดเอา แปด ชาติ เป็นตัวแทนทวีปเอเชีย ไปเล่นฟุตบอลเยาวชนโลกที่กาตาร์ ระหว่างวันที่ ห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนในครั้งนี้ เพิ่มเติมกันต่อไปนะ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะ ก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิก เชียร์พวกเขากันด้วยนะครับ ทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปี เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงงานนี้เจ้าแบงค์เปิดเผย หลังยิงประตูช่วยบุรีรัมย์เก็บสามแต้มจากระยองได้นะ โดยงานนี้เจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตาแนวรุกฝั่งของทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะ ได้กล่าวหลังช่วยทีมต้นสังกัดเปิดรังเชือดระยอง เอฟ ซี ไป สองต่อหนึ่ง ศึกฟุตบอลทีหนึ่งในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ นัดที่ สิบเจ็ด เมื่อวันที่ผ่านมา ณ สนามบุรีรัมย์ซิตี้สเตเดียม ผลจากเกมดังกล่าวทำให้ทัพปราสาทสายฟ้าแข่ง ยี่สิบหก นัดมีทั้งหมด หกสิบสี่ แต้ม หลังจากฝูงของตารางคะแนนต่อไป ทิ้งห่างทรูแบงคอกอันดับสองเป็น สิบ แต้ม แต่แบงคอกแข่งน้อยกว่า หนึ่ง นัด หลังจบเกมเจ้าแบงค์ที่ยิงไปหนึ่งประตูและก็คว้า Man of the Match จากเกมเกมนี้ เผยว่าดีใจครับ เราได้ สาม แต้ม แต่ว่าเกมนี้เป็นเกมที่ยากมากเลยนะ ก่อนจะที่เราจะหาโอกาสทำได้ แต่ท้ายที่สุดแล้วเราก็สามารถทำได้โดยเป้าหมายครับ ส่วนประตูที่ยิงได้ด้วยจังหวะครับที่บิโซรีบังเอิญเห็นและก็ส่งมาพอดิบพอดี ทุกอย่างมันก็ไปเองตามอัตโนมัติ ถือว่าเป็นประตูที่ทำให้เรานั้นได้ สาม แต้มในเกมเกมนี้ ขอบคุณโค้ช ขอบคุณทีมงานสตาฟ ขอบคุณทุกคนที่เกี่ยวข้องกับทีม เราทำงานหนักมากเลยครับ ต้องเตรียมร่างกาย และก็นักฟุตบอลทุกคนในทุกๆนัดด้วย เพราะเราแข่งถี่มากเลยนะ และขอบคุณแฟนบอลที่เข้ามาเชียร์พวกเรากันด้วยครับ เจ้าแบงค์คนนี้ก็ได้กล่าวปิดท้าย โดยสถิติคร่าวๆนะครับผมของสุพนัทเหมือนตาในเกมเกมนี้ ยิงไปหนึ่งประตู โอกาสยิงเข้ากรอบ หนึ่งต่อสาม ครั้ง สะบัดบอลในเขตโทษคู่แข่ง เจ็ด ครั้ง ดวลกลางอากาศชนะ สองต่อสาม ครั้ง นำบอลกลับมาครอง สาม ครั้งสำหรับโปรแกรมนัดแข่งขันต่อไปของฝั่งบุรีรัมย์เนี่ย จะออกไปเยือนสุโขทัย เอฟ ซี ศึกที่หนึ่งในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ แมตช์เดย์ที่ ยี่สิบแปด วันอาทิตย์ที่ หก เมษายน เวลา สิบแปด นาฬิกา ณ สนามทะเลหลวงสเตเดียมในครั้งนี้ ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ของเจ้าหนูสุพนัทเหมือนตาคนนี้กันด้วยนะครับ และนี่ก็เป็น เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ